ว้าย
จะเป็นการแข่งขันตีปี๊บระหว่างหัวหน้ามาร์คสีแดงพร้อมกับครูเอกสีเขียว
พี่น้องบอสมาร์กมาเองจะไหวหรือไม่
เส้นขาวเส้นขาว โอ้นี่แล้วมันฮ้อน
ตีปีบด้วยจ้าไปตีคนด้วยจ้าคือว่าให้โจอีบุญลงควงลงควงอยู่
เอามีมีแค่สองคนเหรอ
มีสองคนสองคน ไม้ไม้เอาไม้ไม้ ยังค่ะ ยังค่ะ
ตำรวจเส้นทางไปก่อน
อ๋อโอ้
ตบมานี่
<laughs> ช่วยด้วยอยูนี่มาปีหนึ่งเห็นบอลมากยังสี่พี่น้องเอ้ย
เอามัดตาดีๆ
อย่ามาจิมอย่ามาจิม
เบิ้งดีๆนะใหญ่เพิ่นเหลียวเห็นเนอะ
ไปแม่เอ้ย
คู่นี้เราจะไม่หมุนห้ารอบนะครับ เราจะหมุนสิบรอบ เอาสิบรอบแล้วก็หันหน้าไปเตียงๆเด้อ
เบาหวาน เบาหวานคู่เอกสิบ่คืนเตีย
เอาพร้อมแล้วหมุน เอาสิบรอบนะครับสิบรอบ เอาสิบรอบเด้อพี่เยี่ยว
หมุนแหงๆ
แถวบินแล้ว
รถกับคอย
มาหันหน้ามาที่จะยกคนอย่าเป้าอย่าป่าปล่อยหัวหน้ามาอย่าป่าปล่อยเอาขึ้นไปหมองเก้าสักกันอ้าวสิบรอบแล้วนะครับหันหน้าเตียงๆเอาแล้วเริ่มนะครับพร้อมแล้วไปเลยอย่างเร็วๆพี่มาสิฮอดกับพี่แล้วผู้เอกอย่างเร็ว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 เดิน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 เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น
บอสรีบมากเลยอ่ะบอสรีบมากเลย
โอ้ยพี่มาตีแล้ว
ตรงตรงเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตรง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 ฟาดฟาดฟาดงงมาก
พี่เอกมาให้สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกมันเป็นยังไง
เดี๋ยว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 จับมาล้อแม่สัว
พี่มาร์คมาให้ผมสัมภาษณ์ก่อนความรู้สึกมันเป็นยังไงตอนปิดตาจะมาตอนจะมาตีปีบเนี่ย
อีเหี้ยวแม่ตัว บอมันเอากูวินกับพุ่น
ความรู้สึกมันเป็นยังไง
มัน
เอาอย่าดมให้แม่แล้วแม่
อีเหี้ยวหมุนตัวว่ากูมินแม่ตัว
ผู้เอกความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
มาสันวินตะกพุ่น
ก็ยังคนตาบอดเนี่ย
เวลาคนตาบอดความ
แต่ว่ามันจะมาว่าน้ำคนบอกเลยโต๊ะโต๊ะซ้ายว้า
บอบอสันวินแต่จะพูดอะไรก็ยังไม่ได้เลย
หมดหรือยังครับ หมดหรือยัง
ดาวลูกโป่งนี่ดาวลูกโป่ง
ครับ ต่อไปเป็นเด้าลูกโป่งนะครับผม เดี๋ยวครูเอกจะจัดการนะครับ
อ่า
ฮาร์ดจะว่าบอสมาร์กเดินแบบ แบบไปมากฟ้องไปแบบว่าข้าวเดียวหอดปีมาเขาคิดดูไอ้
มัดที่ไหมว่ามองนี่หลุมนี่ละ
โอ้การระยะไปแล้วเพิ่นว่า
ตรงแนวเดียวกัน
โอ้โอ้เพิ่นมากไว้เพิ่นวางจุดมากไว้โอ้ยนอพี่น้องงงมากสองว่าหันสองร้อยกว่า น่าจะแข่งตีโปลูกปีไปไหม
ไม่ได้ตีครับ
ไปเป่าลูกโป่งไหม
พี่เอกอ่ายังไงครับกีฬาเด้าโป่งนะครับ ทีมละสี่คนนะครับโอ้สิบคนทีมละสิบคน
ไหวไม่ไหวมารอดูกันครับ
สี่แถวนะครับแสดงว่าเป็นสีละยี่สิบนะครับ สีละยี่สิบคน
เดี๋ยวบอลไปเอาเก้าอี้แบบนี้มาหน่อยในเต็นท์
อ่ะเออสีละยี่สิบคนนี่แหละแถวละสิบนะครับอ่า
ไปไหม
สีละยี่สิบคนนะครับ ชายหญิงก็ได้ แต่ว่าหญิงโอ้หญิงแถวหนึ่งชายแถวหนึ่ง
ไม่บักแต่จีไม่บักแต่นะ
อ๋อเอาผู้หญิงอยู่กับกระเทยไหมเอาผู้หญิงอยู่กับกระเทยก็ได้ถ้าผู้หญิงอยากเล่น มันจะได้ไม่เป็นไรอยู่กับผมยาวอ่ะอ่า ผมยาวอยู่ด้วยกัน อ่า แถวนึงเป็นแถว อ่าใช่นะครับ แถวนึงเป็นแถวอ่า ผมยาว อ่า ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ชายสิบหญิงสิบนะครับ ชายสิบหญิงสิบชายสิบหญิงสิบนะครับ
เมื่อกี้เดินไปไหน เดินไปไหน
จัดทีมมาเลยนะครับ
เดินไปโกดังทำไม
ผมยาวสิบผู้ชายสิบนะครับ
เออ เออ
ใครที่ยังไม่เล่นนะครับ อยากเล่นมาเลยนะครับ มาเลยนะครับ เล่นน้ำกันนะครับม้วนน้ำกันนะครับผู้ใดท่านได้เล่นนะครับถามว่าม้วนน้ำกัน
เหลือใจหลาย เออ
ใครยังอ่าพี่มาดามนี่ยังไม่ได้เล่นสักเกมเลยนะครับ ลงไปเล่นด้วยพี่มาดาม
เออ
ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
เออสิเขาเต้นจากของ
อ่า
ไปแบบพี่เจี๊ยบ
ทีมผมยาวนางเอกก็ลงได้นะครับนางเอกก็ลงได้ทีมผมยาว
อะไรครับ หัวโป
หัวโปกไปทางโน้น แรงมาก
ตัวตึงอย่างแล้วเหรอ เอา
เอา
ซ้อมรับงานรับสิ่งเหรอเตี๋ย
อันยกเลิกไปจ้ายุบวงแล้ว
อัน งานถึงยกเลิกเลย
โอ้งานโยกติก็เลยออกมามารับงานนอกเตี๋ยโอ้ยสวยด้วย
เพิ่นว่าเต้นบ่ม่วน
แต่บมวนมาเลยบ่เอา
โอ้เตี๋ย โอ้โอ้ยตอนนี้ตนเนาะ
อ่า
ตอนนี้ตนเนาะสุด
โอ้ยเนาะ จะอะไรเลยเนาะ เอาเงาดู
พี่เจี๊ยบ
เงาเงาเงา
ว่าไงครับ
ก็ต้อง enjoy แล้วก็เล่นเกมกับลูก
ผมยาว
ใช่ไหม
สถานการณ์แต่
แถวหนึ่งสิบ
สมกับจบ
ว่าไปเป่าลูกโป่งมาหนามือปะกะ
คนครับผมสั้นแถวหนึ่งเป็นสิบคนนะครับ
ไม่ไหวดิ
บ่ไหวบ่ไหวเป่าลูกโป่งมาหนามือปะกะ
เอองงมากนะบางที
ปาด
ไปไม่ตอง
กันถึงไม่หอดนั่งสาวไทยมาก
ไหวปะเนี่ย
มีหอดลูกเขา
ไหวค่ะ
เตี้ยเอาดีๆเด้ออย่าหนามือตามัวมาไหนเด้อ
ซ่อนแอว
ซ้อมเอลติไหนไหนขอดู
ไม่มีการใช้เล็บยิงแตกนะครับไม่ได้เล็บยิง
เอาท่าดีเลยนะ
ยิงแตกโอ้ยมันจะโกงกันโพดนะครับ
ช่วยด้วย ฟ้าสีแดงไหมมันแต่งหน้าเบาดีแท้แต่งหน้าเบามาก เออ
เบาค่ะเบามาก
วัดบ่ยืนแล้วนี่เนาะ
เออพี่ตอง
อันนี้อันนี้
ไม่ยืน
เร็ว
ไม่หยือ
เลยค่ะไม่ยืน
พี่ตองเร็ว
ฟ้าบ่ยืนเนาะคนจะขอยานว่าสันนะกล้องจะมา
เลยค่ะ
โอ้ย
ห่างฟ้าอันนี้คือสุดเต็มพลาพี่
ผู้เฒ่าเล็กหน่อยจะเล่นน้ำกันนี่ล่ะ
เออสู่ขอเดอร์หน่อย
ปาโท
เออ นี่ทีมสีแดงนะครับ
เอาแม่เจ
ยูใส่ล่ะ
แม่เจนที่ตาย
เอาพี่มาดามได้ลงยังครับพี่มาดามไม่พี่มาดามฮะ
เออพี่เจนไปไหน อันนี้ไม่ลงเหรอ
โอ้ขอพี่มาใครเล่นแล้วให้พี่มาดามเล่นด้วยหน่อยนะครับ
เล่นทุกกิจกรรมเขาเลยไม่ให้ลงแล้ว
เล่นเล่นกิจกรรมอ๋อเขาแบน
เขาแบนแล้ว
เขาแบนแล้วโอ้งงมากเลยงงมากเลยนะบางที อันนี้ตัวตึงนะครับ ตัวตึง พี่ตองเลี้ยวสู้ๆเพิ่นมา
ต่อไปเป็นการแข่งขันเด้าลูกโป่
เอ
งระหว่างสีเขียวกับสีแดงกฎกติกามีแบบไหนบ้างคู่เอกเฮ็ดแบบไหนมัดลูกโป่งใส่เอว
เนาะ เลิศนะ เออ นี่ ว้ายช่วยด้วย
เดาให้มันแตกเดาที่เดาเดาทีละคนแม่นบ่อ้าว
น่ากลัว
อภินันทนาการลงจากแดนเซอร์แล้วก็น้องเอกแก้วนะครับ เป้าให้นะครับ สนับสนุนลง
เอาดีๆเด้อ
พร้อมหรือยังครับ
เอาดีๆเด้อ
อ่ากำลังมัดเสื้อก
นี่ชายแท้นะครับ เอาก็ไม่จะพูดหน่อยๆแต่ทีมนี่
มามัดเชือกช่วยด้วยนะครับ
ไม่ได้พูดตัวหน่อยไหม
เขาเน้นหุ่นลีนค่ะเขาเน้นหุ่นลีน
อ๋อเดี๋ยวคนลิ้นโอ้ยนี่
เอาจังสี่ผู้ใดกำลังสิเล่นเกมตอนนี้มานะมาเอาลูกโป่งของไผของมันเร็ว
นี่เดี๋ยวคนลิ้นคนลิ้นนี่คนลิ้น จ้ะ โอ้ยช่วยด้วย
แม่นแล้วก็มัดเสื้อกพร้อมเอ้า
ๆมัดเสือกลูกโป่งของไผของมันกามาลูกไหนมันสิแตกไว้นั่นล่ะเรียกเอาเลยเรียกเอาลูกแตกง่ายๆเหลี่ยมๆเด้อสูลูกไหนเหลี่ยมแสดงว่าลูกนั่นละแตกง่ายอ่ะ
กรรมการตรวจมือด้วยนะครับเผื่อมีคนหยิบเข็มเข้ามาได้
แล้วก็มัดเอวตัวเองเลยนะครับ เอาลูกโป่งไปข้างหลังใช่ไหมครูเอกใช่ไหมครับเอาลูกโป่งไปข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับเอาไว้ข้างหลังครับ
เออ มัดลูกโป่งไว้แอวเด้อสู
โอ้พี่ตองเลี้ยวก็มานะครับ พี่ตองเลี้ยวก็มาเลยครับพร้อมนะครับ
เกมแบบนี้พี่ตองเลี้ยวถนัดมากเกมเด้าๆเนี่ยต้องใช้เอวนะครับ
อ่า
พูดให้เอวดี ต้องใส่แห้งกระแทกแห้งๆเด้บอกกระแทกมันจะมาแตกเฮ็ดให้มันแตก
ทดสอบความเอวดี
บ่แตกแสดงว่ามันบ่แล้ว
มันมาสูงคักเนี่ย
สีแดงแนะนำลูกตัวลูกใหญ่ๆนะครับอย่าเอาลูกเล็กนะสีแดง
ปกติแล้วพี่ตองแกไม่ถนัดเด้านะครับ แกถนัดแต่โดนเด้า
ว้ายช่วยด้วย
ระหว่างสีเขียวกับสีแดงใครจะเอวดีกว่ากัน
สวัสดีครับสวัสดีแม่นี้ครับผม
เรียกลูกโป่งออกไปของมันเรียบร้อยแล้ว มัดเอาไปข้างหลังเห็นคือจังหางกระต่ายเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมรอเชือกนิดนึงกำลังรอเชือก
เธอไปลงเตะ
สีแดงเราเชือกให้ครบนะครับ
ไม่ลงเหรอ ไป ไม่ถนัดเด้า
สีเขียวห้องครบไป สีเขียวห้องครบหรือยังอ่าครบแล้วมัดลูกโป่งไว้ทั้งหลังทำเหมือนหางกระต่ายนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนมาเด้าให้มันแตก